บุ๋ม ปนัดดา อวดรูปคู่ ครูพี่ก็อตครั้งแรกกลางไอจี แฟนๆแห่เชียร์ให้คบกันจริง บุ๋ม ปนัดดา อวดภาพร่วมเฟรมครูพี่ก็อตครั้งแรกกลางไอจี แฟนๆแห่เชียร์ให้เป็นบอดี้การ์ดของแม่ หลังตกเป็นข่าวว่ากำลังศึกษาดูใจกับหนุ่มมือปืนหุ่นล่ำ ก็ทำให้ชาวเน็ตจับตารอดูความสัมพันธ์อย่างเป็นพิเศษ สำหรับนักแสดงสาวบุ๋ม ปนัดดา วงศ์ผู้ดี และก็อต อธิป อนันทวรรณ หนุ่มคนพิเศษที่ชวนลุ้นว่าจะเป็นคนที่ใช่ คนที่ชอบหรือไม่ ล่าสุด บุ๋ม ปนัดดา ลงรูปภาพอวดคู่หนุ่มร่างบึก ทั้งสองข้าง พร้อมกับแคปชั่น บางทีฉันก็มีความสุขเหลือเกิน ครูพี่ป๊อปปะทะครูพี่ก๊อต เรียกได้ว่าเป็นรูปคู่รูปแรกใน ไอจี ที่ชาวเน็ตต่างพากันคอมเมนต์เชียร์ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด